อาร์มพี่เห็นคนอื่นเขาเล่นไอ้นี่กันอะ Terraria อาร์มไม่เล่นเหรอ
หืม อ๋อมันไม่ใช่แนวอ่ะ
อ้าว ไม่ใช่แนวหรือ
สองดีอ่ะมัน เห็นเขาบอกมันมีของอะไรเยอะด้วยนี่
อะไรนะ
มีของอะไรเยอะด้วยนี่
ไอ้ Terraria เหรอ
เออ
มีมันมีอยู่แล้วของมันแบบหลายอันจะตาย อุ้ยโคตรแม่นเลย
ตัว
อุ้ย เก่งจังวะ
มันชุบยังอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเอาหมดเลยวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
พี่โดนไปจิ้ว
โดนกด
กระสุนพี่จะหมด มันให้อารีนาให้กระสุนน้อยมากเลยว่ะ
เออ ไม่ถูกใจเลย
พี่เอกวะเนี่ย
ฮะ
พี่เอกเขาไลฟ์อยู่พี่อยู่ rank silver เล่นอยู่
จะเลย
ฮะ ไปตบตีพี่เอกกัน
ฮะ
ไปตบตีพี่เอก เขาเอาซิกเรตมาด้วยนะเอา
เอาเลย
ตบเขาเอาปะ
นั่น ถ่ายคลิปไม่เสร็จแล้วเหรอ
ยังเลยเพื่อนถ่ายอยู่นี่
เอาอย่างครับ
อาเมงคอมเองเล่นไหวเหรอ
เฮ้ยอาร์มมันกล่องม่วง
เฮ้ย เป็นไปได้
เออของจริง
โอ้พี่เอกเขาพิวอย่างเซียนอ่ะ เขาตายแล้ว
เอ้ยตาย อุ้ย เอาหมดเลยปะเนี่ย
เอาเยอะเหรอ อยู่ในควัน อยู่นู้นเหรอ <laughs> เข่าเข่าลวงว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า
เฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
อ่ะมัน easy เกินไปว่ะ
มันยังไม่เหมาะสมใช่ไหม
เออมันยังไม่เหมาะสมอ่ะอาร์มเอาอีกแล้วเนี่ย อาร์มไม่ปรับเป็นออนออนไลน์อ่ะพี่จอยห้องไม่ได้
<laughs>
เฮ้ย
มาแล้วพี่
original มันกากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เพิ่งรู้นึกว่า original มันสีฟ้าน่ะ
ขอแบบตามเมื่อกี้ แบบไม่ให้เล่น
อาร์มเล่นเป้าเล่นเป้า
ได้เลย
ได้เลย
อืม
บุ้มบุ้ม
เอ้าไม่มีเซเว่นสเกลเหรอ
เขายังกะ
Seven Scout มันเป็นปืน airdrop แล้ว
เอ้า
โคตรแรงเลยอ่ะ
ใช่เหรอพี่
Seven Scout อ่ะ จี เซเว่น อ่ะมันยิงเป็น burst ได้ด้วยอ่ะ
<laughs>
เข้าหัวทีละเจ็ดสิบอะปืนห่าอะไรก็ไม่รู้
เป็นงั้นไปแล้ว
<laughs>
โคตรแรงเลยแรงเวอร์เกินอ่ะ
เฮ้ยทีเดียวร่วงเลยดิ
พี่ตาดีก็ก็ไม่ต้องนับนะพี่
ไม่นับเหรอ
สามต่อสองอ่ะนับยังไงอะ
อ๋อ ถ้างั้น
เอาเพื่อนหายเหรอ อาพี่เอกเขามี heirloom แล้ว
พูดเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน เขามี heirloom ผ่านไฟเดอร์แล้ว เขาก็เริ่มเล่นพร้อมๆเราไม่ใช่เหรอวะพี่มันจะมีตาต่อไปไหมเพราะผมเพิ่งโหลด
เต้ ทันเปล่าวะเล่น arena อย่างเดียวอ่ะ
อุ้ย
ไม่หมายถึง ผมเพิ่งโหลดเสร็จเนี่ยพี่
เออมาเดี๋ยวมา
ผมอยากรู้ว่าจะเล่นได้ไหม พี่เห็นเกมใหม่ไหมอะยังไม่เข้าอ่ะ
เกมไหน
Lie of P อะไรสักอย่างแนวแนว Dark Souls
อุ้ยโทษทีชื่อขึ้นความแตกหมดเลย <laughs> บัตรฮาวตัวนี้น่ารักดีว่ะ
อุ้ยเวทจะน็อกแล้ว
โอ้ยอะไรวะมันไม่ไม่ไม่หมันเลยอะ
เออ ยังไม่เหมาะสม
อุ้ยเพื่อนมันเอาค้อนทุบหัวพี่ เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยอันนี้เป็น เออคอนนิจิวะ
เฮ้ย ซามูไรโตะ
นี่ <laughs>
ซามูไรโตะ
เดินหนีห่าว
หนีห่าว
ดุย แอร์รูมสองพันคิว
เราเราเราแพ้แล้วแหละอาม
อืม ตอนนี้ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสม
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยอาร์มโดนไวขนาดนั้นเชียว
เออวีเดียว โดนอะไรวะ
ว้า
โดนวิงแมนเข้าหัว
ปกปกปกเอ่ย
แล้วก็ Repeater อีกสองนัด
เฮ้ย
มาแล้ว
กว่าจะมา
โคตรนาน เฮ้ย
เฮ้ย แข่งกับตัวเองอ่ะ ชนะใจตัวเองก็พอ
เอ้า
ชนะใจตัวเองก็พอ
อะไรอ่ะทำไมเป็นเนี่ย
ชนะใจตัวเองไง พอก็เริ่มเกมปุ๊บแม่งน่าจะขึ้นแชมเปี้ยนแล้วมั้ง
เนี่ย
What
อุ้ย
ชนะใจตัวเองจริงๆ
อ่า
อุ้ย อุ้ยแหลกอุ้ย
พี่ตัวพี่เหมือน Ghostrunner เลยพี่
ฮะ
เออเหมือนตัวหนึ่งในโกลเด้นเนอร์
Ghostrunner
เอ้า
อ้าว ตามที่เหมาะเลย
คือไงชนะใจตัวเอง
นี่ชนะใจตัวเอง ลำแป๊บ
อ๋ออันนี้ไม่ชนะแล้วเนี่ย
ชนะแล้ว
อ้าว
ไอ้วะ
เป็นไง ชนะใจตัวเอง
เฮ้ย <laughs> นี่
ไม่ไม่ได้เล่นนานยิงไม่โดนเป็นไงล่ะยิงแต่เพื่อนตัวเอง
ตอนเราเราดันมาโคตรเร็ว
เราโคตรเก่ง
เราดันมาเราโดนสแกน
อ๋อ พี่โดนแบ็คแพ็คตุ้ม
อ้าวพี่รวยกระสุนหมด
จะเป็น backpack
เออ backpack
เฮ้ยโอ้โห
เอ้าชนะเฉย
กระสุนเกือบหมด
<laughs> พี่แล้วมัน finish พี่ทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิ ยิงยิงให้พี่สักตัวหน่อยพี่วิ่งไปดูเดี๋ยววิ่งทำให้ดู
ได้เลย อามยิงให้พี่สักตัวดิ แค่นี้ทำไม่ได้เหรอ
ครับพี่ อืม
พี่เปิดตีเหรอ
นี่ไงทุกคนมาดูหนูเร็ว
ในในหนูหนูหนู
นี่ดูหนูเห็นเปล่า
เฮ้ย
หนู ไม่เห็น
มันไหลเข้า มันไหลเข้ามาเลยเหรอ
เออมันไหลเข้าไปเลยเว้ย
โอ้ไม่เห็นหนู จะตายเพราะหนู
<laughs>
ไม่เห็นหนูจะจะตายเพราะหนูเร็ว เพิ่งตายนะก็เนี่ยพูดไม่ทันขาดคำ
เฮ้ย
หัวอามแค่นี้ตายซะแล้ว
มันไม่ได้มันไม่ได้โผล่มาเหรอมันไหลเลยเหรอ
เออมันไหลมา
มันไหลเข้า
เออ เนาะ
เออกูตาย
เราดู
เฮ้ย
กูไงก็ไหว
ไม่